ตาต้าตีตี้ โตโต้ ตาตาไดโนอ่อนหวาน ตีตีไดโนหัวไว โตโต้ไดโนวุ่นวายสนุกสดใสผจญภัยด้วยกันตาต้าตีตี้
โตโต้
ไดโนมหัศจรรย์
ตอนหมัดไล่กัดแมว
เช้าวันนี้ TataTitiToto จะทำอะไรสนุกสนุกกันอีกนะ
ฮ้อป ชะเนา สีเทา สีส้ม อาหารเช้าพร้อมแล้ว
เอ๊ะขอบใจนะเจมส์แล้วเจนไม่มาให้อาหารเหรอ
ไม่ กินเข้าไป อย่าถามมาก
แสดงว่าเจมส์ทำอะไรผิดแน่เลย ถึงต้องมาให้อาหารพวกเรา
เงียบไปเลยสีเทา พูดมากเดี๋ยวจะอดกิน
รีบกินแล้วพี่สีเทา
ให้อาหารสัตว์เลี้ยงเสร็จแล้วก็ไปเก็บขยะในห้องตัวเองออกมาทิ้งด้วยนะ
ไปก็ได้
เจมส์นี่มีเรื่องให้ถูกลงโทษอยู่เรื่อย
ประจำเลยแหละ นี่ กินอิ่มแล้ว เอาถ้วยไปล้างด้วยนะ เข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว
เสาร์อาทิตย์เนี้ยการบ้านเยอะไหมเจมส์
เยอะ แต่ไม่มีอารมณ์จะทำ
ยิ่งการบ้านเยอะยิ่งต้องรีบทำรอให้อารมณ์ดีเดี๋ยวทำไม่เสร็จนะ
ก็ได้ เดี๋ยวจะรีบไปทำ
เอ๊ะทำไมสีเทาสีส้มร้องดังขนาดนั้น
อาจจะกัดกันเองหรือโดนชะเนากัดก็ได้
พี่ว่าเราไปดูสีเทาสีส้มหน่อยดีกว่า ตัวอะไรสีเหลืองๆเนี่ยติตี้
หมัดแน่ๆเลย
แล้วทำไมหมัดตัวใหญ่แบบนั้นล่ะ
ไม่รู้ตอนนี้ต้องช่วยสีเทาสีส้มก่อน ฉันจำได้แล้วแกคือเจ้าหมัดที่เราเคยเอาไปปล่อยในไดโนแลนด์
ใช่แล้วฉันได้ดูดเลือดไดโนเสาร์เลยทำให้ฉันตัวโต แกแอบตามพวกเรามาจากไดโนแลนด์ใช่ไหมใช่หลีกไปฉันจะกินเลือดแมว
อย่าให้มันกินเลือดเรานะ
แล้วทำไมแกไม่ไปกินเลือดหมาหรือกระต่ายล่ะ
เลือดแมวอร่อยกว่า
แกเคยกินเลือดไดโนเสาร์ก็ควรจะกลับไปไดโนแลนด์
เลือดไดโนเสาร์ไม่อร่อย
พี่โตโต้พาสีเทาสีส้มเข้าไปในบ้านเดี๋ยวฉันจัดการหมัดเอง
ไปเร็วสีเทาสีส้ม แกนี่มันยุ่งจริงๆ
ไม่เคยเห็นหมัดตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
เจนกับตาต้าช่วยดูสีเทาสีส้มนะฉันจะออกไปช่วยตีตี้
ระวังตัวด้วยนะพี่โตโต้
ถ้าจะกัดฉันแกต้องไวกว่านี้
เฮ้ยเจ็บใจ อึ๊บเสร็จฉันละ
แกต้องกลับไปอยู่ในไดโนแลนด์
ฉันไม่ไป
ปล่อยไว้ในเขตไดโนแลนด์เหมาะที่สุดไปดูดเลือดทีเล็กหรือแรปเตอร์ไป
เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ โอ้ยจะมาตามฉันทำไมเนี่ย ไปไกลๆเลยเจ้าแรปเตอร์
เป็นยังไงบ้างพี่ติตี้พี่โตโต้
เราเอาหมัดไปปล่อยในเขตไดโนกินเนื้อแล้ว
ต่อไปถ้าจะมาทาวแลนด์เราก็ต้องระวังไม่ให้หมัดตามมาได้
ขอบใจตาต้าตีตี้โตโต้ที่ช่วยเรานะ
เราไปอาบแดดกันเถอะพี่สีเทา
ถ้าน้องๆเลี้ยงสัตว์ก็ต้องระวังเห็บหมัดมากัดสัตว์เลี้ยงนะครับ